สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร นะ ก็เข้ามากันได้ในรายการของเราในรอบนี้
เดี๋ยว โอ้ สวัสดี
นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณา ขอบรูปด้วยนะ
อืม ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ขอคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ขอชัดๆหนึ่งข้อนะคะ อย่าถามแบบการงานแบบโอ้อ่าแชร์แล้วโอ้การงานอย่างเงี้ยแชร์แล้วโอ้การเงิน แชร์แล้วโอ้ความรักความรักสั้นๆ ขอสักเอ่อสถานะด้วยนะคะว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบก็ต้องบอกกันตรงๆ เพราะทุกวันนี้สังคมมันเปิดแล้ว นะ มีเยอะที่บอกว่าตัวเองเป็นเมียน้อยมายอมรับกับผมนะผมดูดวงคนมาเยอะ
อยากดูดวงให้แม่นๆไง
อืม นะเมื่อไหร่จะได้เป็นเมียหลวงสักทีหนึ่งอันนี้ไปดูหลังไมค์นะนะค่าครูหลังไมค์นะเริ่มต้นกับผมที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่วนอาจารย์โอเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทติดต่ออาจารย์โอได้โดยตรง
ก็ดูด้วยกันเนี่ยเออ
นะ
เออใคร
เออนะท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปอัปเกรดตัวเองจริงอะ
<laughs> เอาดูกับผมเนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทอาจารย์โอเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ
โอ้
เออ
ก็ดูเริ่มต้นเลยคำถามมาหนึ่งร้อยเนี่ยแหละ ทุกทุกวันนี้ก็ยังมีคนดูกับเราอยู่นะคะ ไอ้หนึ่งคำถามละหนึ่งร้อยเนี่ย
ส่วนใหญ่คนจะชอบคำถามละหนึ่งร้อยนะเนี่ย
อืม
อืม
แต่ว่าแบบเหมาก็มีนะ ถามไม่อั้นในเวลา เอ่อ ถามอย่างละเอียดไม่อั้นในเวลาสิบห้านาที สามสิบนาที หกสิบนาทีนะคะ มีนะ อ่า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ แล้วพิมพ์นะคะ กดติดตามไลฟ์สดด้วยนะคะ กดติดตามเพจด้วยนะคะ ยิปซีโอสิริกรนะ ขอบคุณมาก เลยนะคะ อืม
กดแชร์ออกไปแซ่
แชร์แล้วแพรวคนชื่อมิกที่เราคุยเขาทำไมถึงบล็อกหนีเราคะ ทำไม
เขามีบางอย่างที่ต้องปิดบังเราไว้ ผมพูดแค่นี้นะ คือมันเหมือนกับว่า เราอาจจะไม่ใช่สเปค นะ ประมาณนั้นน่ะ นะ เขาพูดตรงๆเลยผมดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย มันมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ย มาคบกับเราโดยที่เขายังมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังเอาแค่นี้แหละนะผมพูดได้แค่นี้
หกถ้วยเจ็ดถ้วยเนี่ยเหรอ
นะ ใช่ผมรู้เพราะตีตีความจากอะไรรู้ไหม ตีความจาก
รูปภาพ
รูปภาพนะ คุณยาวไหม คบ คบ
อะไร
คบคนแล้วมีปัญหา
คุณแอนแชร์ก่อนนะคะคุณแอนสามสิบสามนะคะชัยพันธ์แชร์ก่อนนะคะ
เออ
แชร์แล้วแอนการเงินค่ะ แชร์แล้วแอนการเงิน
ว่า ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะหาได้อยู่ครับ
อ๋อคุณคุณแอนอีกสามสิบสามถามแชร์แล้วนะคะ อยากกลับไปทำงานที่กรุงเทพต้นพฤษภาคมจะได้กลับไหมคะเราดูสามวันน่ะ
ดูแค่สามวันนี้เราดูแค่สงกรานต์ถ้าสงกรานต์ยังไม่กลับเราก็ไม่ดูไม่ดูนะ
เอาเป็นว่า
มาดูส่วนตัวมันก็ได้นะเสียค่าครูหน่อยก็ได้
ถามเรื่องอื่นมานะคะถามเรื่องอื่น ดูในสามวันนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ อ๋อมก็ยังไม่ได้แชร์นะคะคุณอ๋อมนะคะแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อนนะคะ
ไอ้ข้างบนอ่ะผู้แชร์ไม่ดูกันเลยนะเออ
อ่ะคุณกฤติยานะคะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วจริงๆค่ะ ถ้าหนูบอกแฟนมามั่นอาทิตย์หน้าเขาจะบอกพ่อแม่มามั่นมาขอหนูไหมคะ
ผมดูผม
คือถามมาตั้งแต่ไลฟ์สด
แรกแล้ว
ก่อนหน้านี้แล้วคือบอกให้แชร์ก็
ไม่แชร์
คือถ้าไม่แชร์เราตอบให้ไม่ได้จริงว่าผิดกติกาเรานะคะ
ข้ามไปเลยครับนะ
เอากติกาถามได้นะคะคุณแอร์สามสิบสาม เดี๋ยวก่อนนะข้างบน
อืม
แอนชยพันธ์ถามมายัง ชัยพันธ์อ๋อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้แชร์ คุณแอร์สามสิบสามเสี่ยงโชคลาภ
ได้ไงอ่ะ
ลาภน่ากินด้วยล่ะ
เอาไงเสี่ยงโชคลาภใช่ไหม อ่ะ ได้ถ้ามันแทบไม่ค่อยได้อะไรอ่ะได้เล็กๆน้อยๆถ้าเสี่ยงนะ ได้เล็กๆน้อย
แทบไม่ได้อะไรเลยไม่คุ้มกันเลยนะ
ๆอืมเผลอๆจะเสียเอาด้วย
เจ้าแม่รับทรัพย์เงินทองสุดปังอะไรคะแชร์แล้วนะคะถามได้คุณแตงค่ะโสดค่ะจะมีสามีใหม่ไหมคะ สามวันนี้อ่ะดู
ไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย
มีแต่ผิวเผินนะมีแต่ผิวเผินไม่ได้แบบ
มันไม่มีมันตีเป็นความไม่ได้อ่ะ
มันมันไม่ได้จริงจังอะมันเหมือนกับว่าแบบ มันผิวเผินนะคะบอกได้แค่นี้
มันไม่มีอะไรจริงจังอ่ะเอา
อืม มันไม่ได้ไม่นอนนะคะ ยังไม่ได้ จริงจัง อ่ะสี่สิบหนิงนะคะลูกสาวชื่อแพรกับฟ้าคิดอะไรกับเราคะ
คือเอาลูกมา
สองคนใช่ไหม
สองคนดูไม่ได้วะโอ้
ทำไมอ่ะ
ดูก็มันสองคนไงมันจะไปตีลูกได้ยังไง
ก็เราเราให้
โอ
เราเราเปิ้ดดูแค่ใบเดียวอ่ะ
ผมผมไม่ดูเรื่องลูกให้นะเพราะเพราะว่ามันมันเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวเราเราไม่อยากดูให้เพราะ
ข้อเดียวอะค่ะ
มันนั่น
เกิดมันมันมันอ่อนไหวนะคะมัน
มันไม่ดีอ่ะไม่ดูอ่ะเออไม่ดู
บอบบาง บอบบางกับความรู้สึกอะ
อืม
ซันด้าสิบเจ็ดสิบแปดแฟนเอาเป็นว่าคนที่ไม่ตอบให้นี่ถามมาใหม่นะคะ
คือเราดูให้ไม่ได้เอ้านะอืม จะมาถามเรื่องลูกเรื่องอะไรทำไมอะไรก็งง
ชื่อซันด้าใช่ไหมโอ้ไม่ได้เขียน โอ้โอ้ไม่ได้เห็นผิดใช่ไหม ชันด้าชันด้า
ไม่ใช่คนไทยนะ
สิบเจ็ดสิบแปดแฟนชื่อเทค เขารัก น่าจะคิดถึงนะอ่ะคิดคิดถึงเอาใหม่เอาใหม่แฟนชื่อเทค เขารัก คิดถึงเราไหมจ้ะ จะได้เจอกันไหม รักเพศเดียว
คือ สองมันสองคำถามอ่ะ เขารักไหมกับเจอกันไหม
เขารักคิดถึงเราไหม หนึ่งคำถามละ จะได้เจอกันไหมอีกหนึ่งคำถามอันนี้มีสองคำถามนะคะอยากถามเรื่องอะไร ถามมาใหม่นะคะเดี๋ยวตอบให้นะคะ เอาเรื่องเดียว เอาเรื่องเดียวจริงๆเอาเอาแค่ข้อเดียว ถ้าถามแบบนี้อาจารย์งงอาจารย์ตอบไม่ได้
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจ
มันไม่มีให้ถามแล้วค่ะอาจารย์ท็อป
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีก็โฆษณามาดูส่วนตัวมันก็ได้เริ่มต้นคำถามละหนึ่งร้อยบาทกับท่านอาจารย์โอ ส่วนเอ้ยเริ่มต้นที่หนึ่งคำถามว่าท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับนะเอาละก็เดี๋ยวดูเวลาก่อน เวลาก็เหลืออีกนาทีหนึ่งใครจะถามอะไรเอาจริงๆนะ คือโลภมากลาภหายนะ ไอ้คุณบอกว่าจะเพศอะไรผมก็ไม่ได้สนใจหรอกผมสนใจแค่เพียงว่า
แต่ว่าขอคำถามเดียว
ไม่ใช่แยกคำถามออกคุณแยกว่าเขา
ในความรักมันไม่มีหนึ่งคำถามไงหนึ่งคำถามไม่จบจริงๆอ่ะหนึ่งความความรักอ่ะ
นะถ้าจะให้เสริมดวงด้านการเงินนะการงานนะครับนะผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ นะผ่านพิธีเชิญบารมีโดยท่านอาจารย์โอ
ไม่ใช่อาจารย์ท็อป
นะมาแล้วนะครับไปแล้วนะ
อาจารย์ท็อปเป็นคนปลุกเสกนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม
นะ ใช่เชิญจิตท่าน โดยท่าน
อ่านี่นี่นี่
อืม
อ่ากรอบละเก้าสิบเก้าบาทนะคะข้างในเป็นแผ่นยันนะคะใส่กรอบอย่างดีนะคะสีทองสวยงามนะคะ
อืมมีทั้งสีขาวกับสีแดง
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
เขายันนะ
สนใจทักแชทนะคะ
เวลาก็มีน้อยนะไอ้คนก็ไม่ค่อยจะถาม
ดียังไง ถ้าท้าวเวสสุวรรณดียังไง
หนึ่งท่านเป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์ป้องกันภูตผีปีศาจโรคระบาดเอดส์มะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภทนะมา
มีสีขาวนะคะอันนี้สีขาวมันสะท้อน
ไม่ค่อยเห็นอะไรเออ
สีแดงนะคะนี่ค่ะ
อืม
แต่สีขาวก็สวยนะสีแดงก็สวยนะคะ เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
อ่ะ ดูได้มีคนถามอะไรเข้ามาไหม
สนใจทักแชท พีชจะได้งานที่ต่างประเทศไหมครับ
ไม่ได้ครับมันเป็นความฝันนะ มันยังไม่ได้อะไรเลย
มันเป็นความฝันยังไม่เป็นความจริงนะคะสามวันนี้นะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกวัน
นะคะ
ท่านอาจารย์โอก็เดินทางมาถึงแล้ว
ไม่ไม่ทุกวันนะบางทีก็
นะ นะ นะถึงอาจารย์โอไม่มาทำอาจารย์โอก็เป็นผู้กำกับนะถือ ถือไมค์นะเทคอยู่ข้างหลัง นะ อาจารย์โอเนี่ยท่านขยันนะครับนะงานเยอะแยะ นะกระแปะ
เนี่ยกระแป๊ะเนี่ยกระแป๊ะ
นะ กระแปะนะงานเยอะแยะ นะ กดแชร์ออกไปแซ
ไหนเอาแห่วนมาดูเลย
กดแชร์ออกไป
นี่คือแหวนอาจารย์ท็อปนะคะ
ไปดูเวลาก่อนนี่ หมดเวลาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์
นี่แหวนยันนะแหวนยันนะไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยค่ะ
นะ ไปแล้วนะครับนะ
ขลังจริงๆเลยค่ะ
อืม
ใช้แล้วแบบว่าดูดวงแม่นๆนะไหนใส่
อืม
นิ้วที่ใหญ่ที่สุดของโอก็ยังใส่ไม่ได้เลย
กดแชร์ออกไปแซ
อ่ะอ่ะเอาไป
่ วางไว้ก่อน เร บอกให้กดแชร์ออกไป
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ไปแล้วครับนะหมดเวลาแล้วอะ